สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับสาขาอำเภอกันทรารมย์นะครับ วันนี้มาส่งมอบรถแทรกเตอร์นะครับขนาด21แรงม้านะครับ B2140SN-B นะครับซื้อรุ่นมัน คุณพ่อคำภานะครับพ่อยังจอยนะครับ นี่เรายืนอยู่นี่ <laughs> มาทานครับเบิ้งครับแล้วปลูกอ้อย พวนเบิ้งครับท่วมหัวผมเนาะอ้อย เบิ้งตี30กว่าไร่ครับแล้วปลูก แล้วมี M7040 คันหนึ่งอันนี้ฟรีดาวเลยนะครับบ่ได้ใส่เงินพอบาท เอาไปซื้อๆว่ะ <laughs> พวนครับขึ้นอยู่ตีนผู้เลยครับ ตีนผู้เลยจะเป็นผู้อีหยังผมกับบ่จักนะครับอันนี้ฟรีดาวนะครับลูกค้าเกรด A ใส่เงินออกรถ0 บาทครับงวดปีละ57,000บ่มีงวดย่อย นะหน่อยๆก็ดังแห้งอยู่ไป <laughs> ครั้งแรกครับที่ขาย ยังไม่ทันได้เคยขายรถหน่อยจักเถื่อ <laughs> ว้าบ้าเสียงมัน มาครับหัวหน้าสุรเดช คือเก่านะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ฝนลิ่นละบาน ฝนลิ่นฝนลิ่น ตามจริงแล้วมันมีโรตารี่นำนะครับแต่ว่าโรตารี่ของบ่ทันได้มานะครับ เลยเอารถมาส่งให้เราก่อนนะครับ ให้เราขับเหรียญ ฮัดซะก่อน <laughs> โรตารี่ผมจะเอาขึ้นมาส่งที่หลังนะครับ เขาท่าปานเรือเขาท่าปานเรือจอด
ผมว่าคันน้อยๆเดี๋ยวก็เสียวขนาดแล้วเขาบอก
<laughs>
บ่คือคันใหญ่
เป็นตะขวมเนาะ
เออ บางคนที่ลองอย่างนี้แล้วพอดีเนาะ
<laughs> ว่าเบิ่งหล่อมันครับน้อยๆ ล้อหน้าล้อหลังบ่แม่นซ้ำล้อ MU 49ซ้ำล้อหน้า MU 49เอาไว้นี่แหละครับ
เอาไว้ใส่หลัง
จอนี้ก็ได้เดี๋ยว ให้เรามาลองครับเบิ่ง นี่นะ ไปสว่างเหรอ มา เขาทาอยู่เลย ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ร่วมโรตารี่แล้วมันร่วมดอกร่วมหยังแล้วมันตกอยู่ 401,000 401,000บ่ล่องบ่วะ ล่องแล้วเนาะเอาเดี๋ยวให้เพิ่นจอด เราสิล่องอยู่ได้ล่องอยู่เนาะล่องแล้วเนาะเราอ่ะ เดี๋ยวไปแนะนำวิธีการใส่งานก่อนนะครับ สักครู่สักครู่บานนี้ครับมาเบิ่งพญาจอยแล้วครับรถ
ว้ายถูกใจ
<laughs> <laughs> เออ ว้าเสียงมันคือดังดีเดี๋ยววะ
โอ้ยบ่ต้องห่วงแล้วดังก็มองหาเนาะ
<laughs> แล่นเข้าไปล่องเลย <laughs> เออ สามสูบนะครับ <coughs> เครื่องสามสูบซีซีผมบ่มั่นใจผมเดี๋ยวผมต้องไปศึกษามันอีกก่อน <laughs> ท่านได้เคยขายรถหน่อยนะครับ สิเดี๋ยวขึ้นมาอีกรอบนึงเพราะว่ายังค้างส่งโรตารี่80 เซนเราอยู่นะครับ เอารถมาให้เราเหตุงานก่อนเพิ่นสิยืมของญาติมาใส่ก่อนนะครับ ธรรมดาครับ ตัวนี้โมเมนต์พวงมาลัย power นะครับ เป็นแรงเยอะนะครับ แต่ว่ามันก็เบาอยู่ดอกเพราะว่าล้อมันหน่อย ล้อหนามันหน่อย มันเห็ดออกมาใส่นี่แหละครับ อ้อยใส่มัน ครับแล้วเลือกเกียร์อยู่บ้านได้ของเนื้อปันล้อออกตัวปันล้อเลย ครับ เนี่ย เบิ่งล้อหลังมันครับน้อยๆ งวด <laughs> ปันล้อจวดๆเลย โอ้มันก็เรียนหันอยู่หน่อยหน่อยก็ได้ อ่ะ มันบ่มีอุปกรณ์ให้ลองเบิ่งครับเราก็เลยครับลองมันซะก่อนนะครับ อาทิตย์หน้าครับโรตารี่มาเดี๋ยวผมจะมาถ่ายเบิ่งใหม่ผมจะเอาขึ้นมาส่งเพิ่นอีกเทื่อนึงนะครับ100 กว่าโลครับขึ้นมานี่160 170นี่ละนะครับบ่กลัวดอกเนาะกลัวไปหา200นะครับ เดี๋ยวแจ้งโปรโมชั่นตอนนี้เลยนะครับ <laughs> LC018 3218นะครับฟรีดาวน์นะครับ งวด LC0 ตกปีละ112,868 บาทบ่ หรือ568นี่ละนะครับงวดย่อยเดือนละ 2,000 บาทนะครับ32 ปีละ98,000นะครับ98,000 99,000 7 ปีนะครับงวดใหญ่เดือนละ 2,000 คือกันฟรีดาวน์ ครับ ส่วน62แรงนี่62แรงนี่รถพร้อมนะครับตอนนี้มีรถพร้อมส่งนะครับ ใช้เงินดาวน์อยู่62,000นะครับ72,000ไหมลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่ากับ62,000นะครับ งวดปีละ180,000งวดใหญ่เดือนละ
ครับเดี๋ยวไปเลยครับมันมีอุปกรณ์
3,000 นะครับ
ครับไปเนี่ยมันจะไหลหนึ่งเหยียบตัวนี้ครับเหยียบตัว
มาตรฐาน นะครับ เอา
บ่พูนครับตัวพูนตัวพูน แม่นมันตัวอยู่
โว้ยเจ้าลงไหลเหยียบเลยวันมา
เนี่ยครับตัวเหยียบตัวนี้ก่อน
มันลง
โอ้ยผมบ่ได้ เนี่ยล็อกเบรกไว้เนาะล็อกแต่พุ่นพุ่นครับ
โอ้
แต่เกี่ยวรถมาสิ
สมพรเป็นมันเป็นอึดอึดอึดวะ
โอ้ยยังมันก็วิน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 อยู่เนาะโอ้ล็อกเบรกไว้แต่พุ่นเนาะ
มันเป็นอื่นมันลงไปมันตรวจตรวจตรวจ
เอาตีนทืบ
เสียงมันก็ดังอย่างซี่อยู่บ่ได้บอก
เอาตีนทืบมันก็เด้งออกเองมันเด้อ
เนี่ย
เหยียบลงข้างนี้ลงเด่นขึ้น
แม่ครับแม่เหยียบลงครับเหยียบลงแล้วก็ล็อก
ครับผม
นะ
เหยียบลง
ครับพอหอมปากหอมคอนะครับเดี๋ยวมือเอาโตตอรี่มาส่งผมจะถ่ายเบิ่งอีกรอบหนึงนะครับ
ดันไปทางหน้า ไปครับล็อก มันก็ได้ล็อก แม่เหยียบก็ได้
สนใจรถแทรกเตอร์คูโบต้านะครับโทรมาสอบถามเซลกาได้
ล็อก โอ้ยสปอร์ตเนาะเหยียบ
แจ
นะครับ
แปะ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 
ออกเด้
บ่ซื้อบ่ว่านะครับอยากหูราย
เอาไว้
ถ้าเขาจะลักเอาก็ให้
ละเอียดงวดทางใดนะครับ TikTok ก็มีนะครับ TikTok ซื้อซองกะ
โอ้ยหันมาลักรถซุ่มได้รถมาอย่างมันลักรถมันบ่ขี้ข้านใส่งวด
ka_ อัธพลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตัว K แล้วก็ตัว A หน่อย underscore ขีดล่างนะครับ แล้วก็
บ่อยากได้ย้อนหยังที่ขนาดยังได้ว่าพ่อเฮ็ด
ATTAPON นะครับ รายละเอียดพวกค่างวดค่าหยังผมก็ลงไว้ให้เบิ่งนำอีกช่องทางหนึ่งนะครับ
อ๋อเขาก็จะเขาครับตีอันนี้บ่ตีมัน
แม่นนี่นี่เขาใน
หรือ
ตีร่อง
ร่องอ้อยเขายานี่
เพจ Facebook นะครับเซลกา
ร่องยาวครับผม
เสียยา
คูโบต้านะครับ
แต่ว่า
สมมติเฮาหุ่นเฮาหุ่นมันแบบนี้เนาะเฮาหุ่นเธอเดียว
กับเบิ่งได้คือกันช่อง YouTube กะตามนี้แหละครับเบอร์โทรอยู่ซื้อคลิปอยู่
บาดนี้
ในช่องก็มีนะครับเพื่อหาบ่เจอครับ
มันเกิดดีเฮามาล็อกนี่นะเพราะว่าเป็นรถเฮาแล้วเฮาขับ
อ้าวคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ
เป็นหมายความไผมาหลอก
นี่นะนี่
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โอ้แม่อ๋อปั้นอะไร
มัน ปันได้ยาเราบอกง่ายๆ
บานย่านั่นมาก็ซื้อ